เหนื่อยไปไหม เราเกิดมาเพื่อเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอ เคยหรือยัง นี่เป็นเหตุผลว่าวันนี้เราจะมาดูกันว่าวิธีแก้ ถ้าสมมติเราหลงไปแล้วนะอะฉันหลงไปแล้วเนี่ย ฉันหลงโฟกัสตรงนี้ไปแล้วเนี่ย เราจะให้ทำยังไง จะให้หักดิบ ไม่คบใคร ไม่สนใจนะครับ ลาออกจากงาน ไม่สนใจชีวิตอะไรเลยนะ เหนื่อยไปไหมใช่ไหมงั้น วันนี้จะนอนดู Netflix ทั้งวันทั้งคืนไม่ทำมาหากินอะไร ไม่ใช่แบบนั้น ผมรู้ว่าคนที่ดูผมน่ะ มีสติสัมปชัญญะนะครับ แล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไร มีความรับผิดชอบนะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองนะในรูปแบบของตัวเอง แต่แค่คุณโฟกัสผิดอะ เรามาปรับเปลี่ยนกัน นะครับ ไม่ใช่ให้คุณโฟกัสโลกภายนอกอื่นๆ แต่ให้คุณโฟกัสที่ตัวเองเว้ยวันนี้เป็นไรมือผมลั่นบ่อยมากนะครับ นิ้วมันลั่นเหลือเกินนะโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักอย่าลืมนะ อ่า ไม่เหนื่อยนะ ไม่เหนื่อย นะ ไม่สู้ เอ้ผมนี่ ไม่ต้องสู้ ไม่ต้องสู้นะครับ วงเล็บแข่งกับใครนะมาเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะทำยังไง นะแล้วก็อะไรอีกอืม เรียกว่า เป็นตัวของเราแล้วกันนะครับ ตัวเรา เองนะเป็นตัวเราเองนะครับ โฟกัสตรงนี้ นะแล้วจะก้าวหน้าได้อย่างไรนะครับแบบก้าวกระโดดด้วยนะอ่าผมจะทำแบบนี้ให้ดูก่อนนะครับระหว่างรอผู้คนทั่วไปนะครับที่กำลังจะหลั่งไหลเข้ามา สมมติคุณอยู่ตรงบันไดขั้นที่สองตรงนี้ นะครับคุณอยู่ตรงนี้ นะ ถ้าคุณโฟกัสตัวเองคุณรู้ไหมว่าคุณอยู่ตรงนี้เลยนะครับคุณจะกระโดดไปอยู่ตรงนี้ทันทีแต่ถ้าคุณโฟกัสนะครับ ที่การต่อสู้แข่งขันกับเพื่อนร่วมงานนะครับเอ่อหรือว่าความเหนื่อยฉันต้องเหนื่อยต้องขยันกว่าเขาสิบเท่าทำ โอ ที ทำนู่นทำนี่ทำนั่น คุณจะอยู่แค่ตรงนี้ครับ เพราะว่าใครที่จะทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองได้ ใคร ถ้าคุณโฟกัสที่การเหนื่อยแข่งขันนะครับสู้ดิ้นรนใคร หัวหน้าคุณ คนที่ทำงานคุณเขาจะตัดสินให้คุณอยู่แค่ตรงนี้แหละ แต่ถ้าคุณใช้หลักการของผม สี่วิธีเนี้ยที่ผมจะให้วันนี้ หนึ่งแหละไม่เหนื่อยแน่นอนนะแต่นี่ไม่ใช่หลักนะนี่คือบอกเฉยๆนะไม่ต้องแข่งไม่ต้องสู้ด้วยและก็เพื่อตัวเองด้วย คุณจะอยู่ตรงนี้ทันที และทุกคนจะงง ว่าทำไมคุณเจริญรุ่งเรืองได้ขนาดนี้ ว่าทำไมคุณพัฒนาตัวเองได้ขนาดนี้นะครับอ่ะวันนี้มา มาดูการพัฒนาตัวเองหรือว่าความเจริญก้าวหน้าของเราเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหน ของช่วงชีวิตของเรา อยู่จุดไหน และต้องยอมรับก่อนด้วยว่าเราเคยเดินมาผิดทางหรือเปล่า หรือตอนนี้เราอยากจะเปลี่ยนจริงๆหรือเปล่าหรือก็แค่เออก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะอย่างนั้นอย่างนั้นนะก็ก็ดีนะก็ยังยังอยากใช้ชีวิตเดิมๆไม่อยากทำอะไรไม่อยากคิดอะไร ใช้ชีวิตเหมือนไม่มีวิญญาณอยู่ในร่างใช้ชีวิตเหมือนไม่มีความกระตือรือร้นไม่มีความสุขสนุก นะก็แค่รอให้ผ่านไปวันๆผมเชื่อว่าคุณคงไม่อยากเป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาใช้วิธีนี้กันนะครับโอเค เอ่อคนที่พร้อมจะเปลี่ยน เขาไม่คิดอะไรเลย เขาจะเปลี่ยนเขาคิดแค่นั้นอะแต่คนที่ยังไม่พร้อมจะเปลี่ยนเขาจะคิดเยอะมากเลยเอ๊ะมันจะได้ไม่ได้เอ๊ะมันจะดีไม่ดีเอ๊ะอย่างนี้จะถูกไหมเอ๊ะอย่างนี้จะผิดไหมคุณรู้ไหมว่ามีคนแบบเนี้ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์รู้ไหม ผมให้เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่คนเป็นแบบนี้และมีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ กัดฟันตัดสินใจตัดฟันเลยฉันเปลี่ยน และคุณรู้ไหมว่าถ้าคุณอยู่ในอยู่ในจุดเนี้ย ข้อดีของการย้ายตัวเองมาอยู่จุดนี้คืออะไรรู้ไหม คุณเห็นตัวเลขไหม เท่ากับว่าคุณมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าหรือพัฒนามากกว่าบุคคลทั่วไป ในรอบข้างคุณอะเยอะมากเพียงแค่คุณตัดสินใจและเลือกลงมือทำแบบไม่ลังเลสงสัย แต่ถ้าคุณลังเลสงสัยคุณก็เลือกที่จะอะไร วกกลับไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ถ้าคราวนี้คุณเริ่มแล้วว่าไม่ไม่ไม่ฉันน่ะ จะอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉันจะเป็นคนกลุ่มน้อยให้ได้ เป็นชนกลุ่มน้อยตรงนี้ให้ได้ เท่ากับว่ามันการันตีแล้วครับว่า คุณไม่ธรรมดา แม้กระทั่งที่ผ่านมาในชีวิตของคุณเคยธรรมดามามากแล้ว เคยอยู่ในกลุ่มนี้มามากแล้วผมเองก็เคยอยู่ในกลุ่มนี้นะ ผมเป็นหนึ่งคนนะครับที่เคยเอ่อเป็นลูกน้องเขาทำงานยี่สิบชั่วโมงผมพูดเลยนะแล้วก็ เรียนไม่จบ แล้วก็ส่งตัวเองเรียนจนจบแล้วก็การเรียนก็ไม่ได้ตอบโจทย์อะไรเลยนะครับแล้วก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมเอง นะแล้วก็โอ้โหเจอปัญหาสารพัดนะครับไม่ได้ไม่ได้ชวดช่วงศรีวิไลแล้วเราก็เห็นว่าโอ้โหบางคนเนี่ยนะเขามีโอกาสดีกว่าเราเราคิดแบบนี้ไง เขาเรียนจบเมืองนอกเราอยากเป็นแบบนั้นบ้างแบบนี้บ้างแต่คุณรู้ไหมว่าข้อดีของผมคือ ผมมองเห็นโอกาสของผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ย ผมก็แค่ย้ายตัวเองมา ย้ายตัวเองแบบไม่ลังเลสงสัยว่าผมจะเป็นคนกลุ่มนี้ แต่ถ้าผมบอกว่าไม่หรอกนะ ผมไม่มีแบบครอบครัวที่ดี ไม่มีใครส่งเรียนเมืองนอกนะ ชีวิตผมจะสบายเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยเป็นไปไม่ได้ คุณพูดปุ๊บ คุณก็เป็นไปไม่ได้ครับ แต่เมื่อผมตัดสินใจ วันที่ผมตัดสินใจคุณเชื่อไหม ผมกลายเป็นคนนอกคอก ผมกลายเป็นคนผิดแปลกไป แต่วันนี้ผมขอบคุณตัวเองมาก ที่ทำให้ผมรู้ว่าความฉลาด หรือปัญญา โห มันไม่รู้สิ ผมอยากให้ทุกคนได้ละ ได้สัมผัสแบบนี้จริงๆนะว่าความฉลาดในการที่เราเรียนเนี่ย ไม่ได้หนึ่งในสิบของตอนนี้ที่ผมอยู่ตอนนี้เลยนะ ที่ผ่านมามันช่าง มันช่างไม่เป็นจริงอะ่ะ มันช่างเป็นโลกแมทริกอะ โลกที่ไม่ ไม่ ไม่มีอยู่จริงอะ แต่ตอนนี้คือของจริงของผมคือตรงนี้เลย สิ่งที่ผมได้กลับมา ได้มาเนี่ย แล้วผมแบ่งปันออกไปอะ คุณรู้ไหมว่ามัน มันเปลี่ยนแปลงมาก มันเปลี่ยนแปลงมาก จนทุกอย่างมันเปลี่ยนไป ผมเริ่มจากเป็นลูกน้องเขา เริ่มจากเดินเข้าไปของานคนอื่นทำ เออ ที่นี่รับสมัครงานไหมครับ ผมจำหน้าผมตอนนั้นได้เลยแบบ ตัวเล็กๆ ขาวๆ ผอมๆ ความรู้ก็ไม่มีนะ แต่ไปขอเขาทำงาน คุณเชื่อไหมที่แรกไม่ ไม่ เขาไม่รับผม ไม่มีใครรับ และผมดีใจมาก ที่เขาไม่รับผม ผมดีใจมาก เพราะงานแรกที่ผมไปอ่ะ ตอนนั้นน่ะ ผมยังมี ไม่มีวุฒิอ่ะ นะครับ มีแต่ความอยากลองเด็ดเดี่ยว อยากทำ งานแรกที่ไปคือสมัยนั้นร้านอินเทอร์เน็ต เขาฮิตมาก ร้านเกม ร้านอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับคอมอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองชอบไม่ชอบ แต่ที่แน่ๆคืออยู่กับคอมมาตั้งแต่เด็กก็เลยชอบคอม ก็ไปถามเขาว่าที่นี่รับสมัครพนักงานเฝ้าไหม คุณเชื่อไหมผมดีใจมากที่เขาไม่รับผม เขาไม่รับครับ เขาไม่รับ มันทำให้ผมอ่ะ การผิดหวังครั้งแรก มันทำให้ผมเจริญขึ้น ถ้าวันนั้นเขารับผม ผมคงไม่พัฒนาคุณเข้าใจไหม คอร์สสิบห้าวันนะครับ ปีนี้นะ ปีนี้มีโปรโมชั่นโปรโมชั่นเดียวเท่านั้น คือเอาซีซั่นหนึ่งที่เรียนเมื่อปีที่แล้วโน้นน่ะ มาบวกกับซีซั่นสองที่เพิ่งเรียนจบไปเมื่อประมาณเดือนเมษานี้แหละนะ มาบวกกัน ทั้งซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสอง ราคาแค่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท จาก จาก หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ เรียน สิบห้า วันซีซั่นหนึ่งและ สิบห้า วันซีซั่นสอง พร้อมกัน เท่ากับว่าคุณได้เนื้อหา สามสิบ วันเต็มๆ ในเนื้อหามีอะไรบ้าง จิตสำนึกคืออะไร จิตใต้สำนึกคืออะไร กฎแรงดึงดูดมันคืออะไรยังไง การเขียนบันทึกยังไง ก่อนนอนทำยังไง หลังตื่นนอนทำยังไง นั่งสมาธิยังไง หายใจยังไง ระหว่างวันทำอะไรนะ ยังไม่พอ ซีซั่นสอง มีเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์นะ quantum jump นะ การนั่งสมาธิในควอนตัมนะ รวมถึงจิตวิญญาณนะ เรื่องของจิตวิญญาณตอนท้ายๆ สนุกมาก และที่สำคัญลืมบอกไปในซีซั่นสองเนี่ย มีผู้สอนรับเชิญสามคนนะ อ่า เขาก็จะสอนเกี่ยวกับมิติคนนึง แต่ไม่บอกหรอกว่าใครต้องไปดูเอาเองสำหรับคนที่เรียนเกี่ยวกับมิตินะ ลึกนะ อันนี้ลึกนะ แล้วก็ยาวมากนะ แล้วก็อีกคนนึงก็เกี่ยวกับเรื่องของ เอิ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะ พลังงานหรือการดึงดูดของเขานี่แหละนะ อีกคนนึง ผมอึ้งมาก <laughs> เรื่องของการเก็งเลขหวย ผมงงมากเลยว่า คือคือผมให้อิสระนะ ว่าดูซิว่าเขาจะ เขาก็ใช้นะ เอามาบอกนักเรียนในห้องนะว่าการเก็งเลขซื้อลอตเตอรี่มีแล้วก็ถูกด้วยนะ <laughs> มีคนขอบคุณเขาด้วยนะ อ่า มีคนขอบคุณเขาด้วยนะ ใน ใน ถ้าใครได้ดู เอ่อ ข้อความที่ผมโพสต์แปะไว้ว่ามีคนขอบคุณในแต่ละวันน่ะ อ่า ผมเอามาโพสต์เอาไว้ใน Facebook กันนะครับ ไปดูได้นะ อ่า ก็คือมีโบนัสคนช่วยสอนถึงสามท่านนะครับ อ่า ไม่ได้คิดอะไรเพิ่มเลยนะ เพราะฉะนั้นเต็มๆครับ เนื้อหา สามสิบ วันรวมๆแล้วนะ ไม่รวมกับเพลงที่ผมจะให้อีกนะ มีอีกครับ เพลงที่เอาไว้ก่อนนอนนะ ต้องฟังเพลงอะไร นั่งสมาธิยังไง มีหมดนะ